เวอร์เซเล-ลากา Prestige African Parrot Mix มาในถุงสุญญากาศ มีส่วนประกอบและวันหมดอายุบอกข้างถุงชัดเจน รวมถึงมี balance วิตามินและแร่ธาตุด้วย เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบในถุงกัน ว่าจะมีความน่ากินขนาดไหน นี่เรากำลังเตรียมตัวสำหรับนกที่กำลังจะเดินทางนะคะ นี่ภายในก็เป็นแบบนี้ธัญพืชเนี่ยมีความสดใหม่มาก ไม่ใช่ของเก่าเก็บเลยนะคะ นี่เราก็แบ่งใส่กระปุกเตรียมไปให้นกกินกัน สูตร African Parrot Mix เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกนกเลย วันนี้เราก็พาเด็กๆมาเล่นกันนอกสถานที่เราก็พกอาหารมาให้กินด้วยนะคะ นี่ก็ยืนเคี้ยวงุบงับดูวิวสบายใจเลย